สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอันนี้ จะพามาดูเนี่ยครับอยู่ด้านหลังผมก็คือ ต้นชมพู่น้ำดอกไม้นะครับไม้ผลโบราณนะครับชมพู่หายากนะครับต้นนี้ ก็ช่วงที่ทำคลิปในติดโควิดอยู่นะครับแต่ก็ออกกำลังกายไปด้วยครับอยู่หลังสวนหลังบ้านเราเนี่ยแหละครับไม่ได้ไปไหน อยู่ในพื้นที่ก็ถือว่าอยู่ในช่วงของการรักษาตัวกักตัวอยู่ ไม่ได้ทำคลิปนานก็ต้องขออภัย นะวันนี้ก็พามาดูเนี่ยครับชมพู่น้ำดอกไม้ ในสวนเราอันนี้มันกระลอกกระแตกินเลยเดี๋ยวผมเด็ดให้ดูสักลูกนะ นี่ ลูกเขาจะเป็นอย่างนี้ นี่ครับลูกอยู่ด้านใน ก็จะมีเมล็ดนะครับข้างในเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ กลิ่นหอมครับกลิ่นหอมนี่มี ต้นนี้มี ลูกนี้มี2เมล็ดนะครับ เอาไปชำได้เลยแล้วก็ขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูต้นเล็กด้วยแล้วก็ที่มันร่วงลงแล้วก็เขาขึ้นของเขาเอง เนี่ยครับเห็นไหมครับ เอาไปฝังดินได้เลยนะครับหรือจะเอาไปชำไว้ก่อนก็ได้ นะครับ เดี๋ยวผมเด็ดมาแล้ว ข้างใน ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เมล็ดเขาก็จะติดอยู่ข้างในนี่แหละ กลิ่นเขาจะหอมครับกินได้เลยครับเนี่ย เพราะว่าผมทำเป็นเกษตรอินทรีย์ไม่มีสารเคมีครับ ในเขาจะเป็น ได้เลย รสชาติดีครับกลิ่นหอมเป็นยา ไม้ผลโบราณครับ ผู้น้ำดอกไม้ ต้นใหญ่ เห็นไหมครับ อันนี้เริ่มกินได้แล้ว กระรอกกระแตนมากินครับ เหลือกินเนี่ยเห็นไหม ถ้าขาวๆออกมานี่เริ่มจะได้แล้ว เนี่ย ได้กินได้แล้วลูกเล็กๆก็ยังมีในพวกนี้ลูกเล็กลูกน้อยยังจ่อเต็มเลยครับ ร่วงเต็มดินเลย ผู้น้ำดอกไม้ชมพู่โบราณ หายากนะครับ จะมีหลายลูกนะในพวงหนึ่ง พวงนี้มี4ลูก พวงนี้มี4ลูก อันนี้ยัง อันนี้ก็4ลูก ดกครับ มันก็จะมีทั้งจอดอกทั้งเป็นลูกเล็กลูกน้อยแล้วก็ลูกกินได้แล้วก็มี ครับ แต่ผมไม่ได้ห่อนะครับผมก็ได้เอานี่แหละเก็บกินเหลือจากแมลงกระรอกกระแตเยอะครับมันมาชอบมากิน อันนี้พามาดูชมพู่น้ำดอกไม้ นี่มันร่วง ต้นเล็กเขาเห็นไหมครับ ต้นเล็กผมก็ชำไว้บ้างครับเล็ก นี่ก็ร่วงลงมาในเม็ดเขาก็เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นอีกครับ นี่เม็ดเขา ร่วงขึ้นเยอะ อยากได้ก็ทักมาครับเดี๋ยวส่งเมล็ดไปให้ก็ได้ครับเนี่ย ร่วงตามดินมีต้นเล็กต้นน้อยก็มีครับ เป็นชมพู่ผลไม้ไม้ผลหายากครับ ผู้น้ำดอกไม้กลิ่นเขาจะมีกลิ่นหอมครับ ครับวันนี้ก็จะมาเพิ่มเติมความรู้นะครับ เกี่ยวกับชมพู่น้ำดอกไม้นะครับ หรือชื่ออื่นๆก็มีหลายชื่อนะครับ อย่างเช่นชมพู่โรสแอปเปิล แอปเปิลมลายูพรับ มาลาบา จามบูชัมพกา และโพมาโลซา นะครับโพมาโลสานะครับเป็นต้นไม้ยืนต้น ชนิดหนึ่งนะครับ มีต้นกำเนิดในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่พัฒนาสายพันธุ์มาจากอินเดีย ผลมีรสหวานหอม มีน้ำเยอะลักษณะคล้ายลูกแพร มีสายพันธุ์หลักๆ2สายคือสายพันธุ์ที่มาจากประเทศไทย ผลจะมีสีเขียวอ่อน ส่วนสายพันธุ์ที่มาจากประเทศมาเลเซีย ผลจะมีสีแดง นะครับชมพู่น้ำดอกไม้ก็มีชื่อพื้นเมืองอื่นๆ อีกก็คือฝรั่งน้ำทางใต้นะครับ มะซามุดจังหวัดน่าน มะน้ำหอมทางเหนือ มะห้าคอกลอกแม่ฮ่องสอน ยามู่ มะนาวา มลายู หรือยะลานะครับ อันนี้ก็เป็น ชมพู่น้ำดอกไม้ลักษณะ ทางพฤกษศาสตร์นะครับ ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ของชมพู่น้ำดอกไม้นะครับ ก็จะมี ลำต้น เป็นไม้ยืนต้นสูงถึง 10 เมตรนะสูงได้ถึง 10 เมตรนะครับ ใบเดี่ยวนะครับเป็นใบเดี่ยวครับ เรียงตามรูปขอบขนาน แกมใบหอกกว้าง 3-4 เซนติเมตร นะช่อดอก เป็นช่อกระจะนะครับ ออกที่ปลายกิ่ง ดอกย่อย 3-8 ดอก กลีบดอกสีขาวหรือเหลืองอ่อน ฐานรองดอกรูปกลวย เกสรตัวผู้จำนวนมาก นะครับ ซึ่งใน EP ก่อนผมก็ทำให้ดูนะครับ เรื่องเกสรเรื่องออกดอกนะครับ ตอนนี้ดอกร่วงหมดแล้วก็เป็นผลเป็นลูกแล้วนะครับ กลีบดอกสีขาว เหลืองอ่อน ฐานดอกรองรูปกลวย มีเกสรตัวผู้จำนวนมาก ผลเป็นไม้สดกินได้นะครับ รูปเกือบกลม เส้นผ่าศูนย์กลาง 5-6 เซนติเมตรนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ พามาดู <coughs> อันนี้แกนี่ก็ลอกกระแตมากิน แล้วก็ บ้านเราทำเป็นเกษตร